ค่ะ แต่หนู เพื่อนหนูบอกว่ายูนิคอร์นมันแพงแต่กระต่ายอ่ะมันแค่100 กว่าบาทยูนิคอร์น200 กว่าบาท
ซื้อมาก็มา กองบ้านตุ๊กตา
บีบมาไม่ใช่ตุ๊กตา
ตุ๊กตามือสองนี่ขายได้ป่ะเนี่ย
น่าจะได้
กี่บาทอะขายเนี่ย
ได้หลายบาทอยู่
มาลาที ต้อง150 วัน150 ที
กี่วันอ่ะ365 วัน
ปีหน้าได้วะเนี่ย
3 1 3 3 5 3 5 2 3 5 5 เดือน
เพราะว่าปีหน้าจะได้ 5 เดือน
กว่ามันจะได้เขาก็เลิกฮิตพอดี
5 เดือน5 เดือน
ต้องการเหมือนกัน
5 เดือน5 เดือน
เอามาทำไม คนเขาก็สรรหาเนาะขายเนาะ
อยากได้
ตั้งแต่เกิดมาพ่อไม่เคยซื้อของเล่นเลย
อันนี้มันจะ
ของเล่นเด็กอะไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นเลย
โอ้ยเจ้าของพ่อเคยเล่นของเล่นแล้ว
ทำเองนะ
ใช่ไง
ไอ้ล้อมอไซค์เก่าเนี่ยตีวิ่งเนี่ยนะ ลูกข่างเนี่ย ทำเอาไม้ทำเนี่ย โน
ตอนสัมภาษณ์กันเนี่ยนะ มาฉงมาจิงมากุ๋งมากิ๋ง
เดี๋ยวโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์
พอตอน